PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันต่อกับแหล่งข้อมูลไบโอเทค การประยุกต์ใช้และอนาคตนะครับบทนี้จะมองภาพใหญ่ขึ้นแล้วว่า เราจะเอาเทคโนโลยีพวกนี้ไปใช้อะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะ เหมือนเปลี่ยนจากมุมมองนักวิจัยในห้องแลบไปสู่การใช้งานจริงในวงกว้างมากขึ้น
ครับผม หลักๆที่จะคุยกันวันนี้ก็มีการบำบัดด้วยเซลล์และยีนส์ที่เขาเรียกว่ายาที่มีชีวิต
อือฮึ
แล้วก็เรื่องการใช้ AI มาช่วยออกแบบทางชีวภาพ แล้วก็แน่นอนเรื่องสำคัญอย่างกฎระเบียบจริยธรรมต่างๆ ที่ตามมา
ค่ะ ครบเลย
คำถามตั้งต้นก็คือ พอเราสร้างวงจรยีนอย่างที่ต้องการแล้วเนี่ยก้าวต่อไปคืออะไร จะเอาไปทำอะไรให้มันยิ่งใหญ่ได้บ้าง เริ่มที่อันแรกก่อนเลย การบำบัดด้วยเซลล์และยีน อันนี้เหมือนเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พลิกวงการแพทย์เลยทีเดียว
แนวคิดยาที่มีชีวิตหรือซอฟต์แวร์ชีวภาพเนี่ย มันน่าสนใจมาก คือใช้เซลล์ที่ถูกแต่งให้ทำงานเหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไปแก้ปัญหาในร่างกาย อย่าง CAR T cells นี่ดังมาก แหล่งข้อมูลเปรียบเหมือน
ขีปนาวุธนำวิถีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขีปนาวุธนำวิถีที่พุ่งเป้าไปที่มะเร็งโดยเฉพาะเลย
ค่ะ หลักการก็คือเราเหมือนไปติดอาวุธให้เซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเอง ให้มันเก่งขึ้น ไปหาแล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งได้แม่นยำขึ้น
แล้วทำยังไงครับ กระบวนการมันเป็นแบบไหน
คร่าวๆนะคะก็คือเราจะเก็บ T เซลล์ของผู้ป่วยออกมาข้างนอกก่อน แล้วก็ใช้สิ่งที่เรียกว่าเวกเตอร์ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นไวรัสที่ไม่ก่อโรคแล้วนะคะ ดัดแปลงพันธุกรรมมันนิดหน่อย
อ๋อ ใช้ไวรัสเป็นตัวส่งสาร
ใช่ค่ะ ส่งพิมพ์เขียวหรือยีนใหม่เข้าไปใน T เซลล์ยีนนี้จะสั่งให้ T เซลล์สร้างโปรตีนพิเศษขึ้นมาที่ผิวเซลล์ เรียกว่า CAR
CAR นี่คือตัวรับสัญญาณ
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนนอกของ CAR เนี่ยทำหน้าที่เหมือน GPS คอยจับโปรตีนเป้าหมายบนเซลล์มะเร็ง พอมันจับเจอเป้าหมายปุ๊บ ส่วนในของ CAR ก็จะส่งสัญญาณเหมือนกดปุ่มสั่งให้ T เซลล์โจมตีเซลล์มะเร็งนั้นทันที
โอ้โห เป็นระบบอัตโนมัติเลย
ค่ะ พอเราได้ T เซลล์ที่อัปเกรดแล้ว เราก็ไปเพาะเลี้ยงใน bioreactor ให้มีจำนวนเยอะมากๆ แล้วค่อยฉีดกลับเข้าไปในร่างกายผู้ป่วย
ฟังดูเหมือนการโปรแกรมภูมิคุ้มกันเราใหม่เลยนะครับ แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เขาเอาหลักการนี้ไปใช้กับเซลล์ชราด้วย ที่เรียกว่า Senolytic CAR T
ใช่ค่ะ อันนี้น่าจับตามองมาก หลักการเหมือนเดิมเป๊ะเลย แต่เปลี่ยนเป้าหมายค่ะ
เปลี่ยนเป้าหมาย
ค่ะ แทนที่จะให้คาไปจับเซลล์มะเร็ง ก็เปลี่ยนให้มันไปจับโปรตีนที่อยู่บนผิวของเซลล์ชราแทน อย่างเช่นโปรตีนยูพาอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ คือเซลล์ชรามันก็มีโปรตีนลักษณะเฉพาะของมันเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ เราก็สร้าง CAR T เซลล์ที่จำเพาะกับโปรตีนนั้น เหมือนสร้างกองทัพภูมิคุ้มกันสังเคราะห์ คอยเป็นลาดตระเวน เก็บกวาดเซลล์ชราเซลล์ซอมบี้พวกนี้ออกไปจากร่างกาย
โอ้โห ถ้าทำได้จริงนี่อาจจะช่วยเรื่องชะลอความเสื่อมได้เยอะเลยนะครับเนี่ย
ก็เป็นความหวังค่ะ ยังอยู่ระหว่างการวิจัยพัฒนาแต่มีศักยภาพสูงมาก
ครับ แล้ววิธีการทำพวกนี้เห็นมีพูดถึง ex vivo กับ in vivo ด้วย มันต่างกันยังไงครับ
อ๋อค่ะ ex vivo ก็คือแบบที่เราคุยกันเมื่อกี้ คือเอาเซลล์ออกมาทำข้างนอกร่างกาย เหมือนส่งรถเข้าอู่ซ่อมก่อน CAR T เซลล์ก็เป็นแบบ ex vivo
ข้อดีคือควบคุมง่าย
ใช่ค่ะ ควบคุมคุณภาพได้ดีกว่า เพราะทำในห้องแลบแต่ก็จะซับซ้อนกว่า ขั้นตอนเยอะกว่า แล้วก็แพงกว่าด้วยค่ะ
แล้ว in vivo เหรอครับ
ส่วน in vivo เนี่ย คือเราไม่ต้องเอาเซลล์ออกมา แต่เราจะส่งเครื่องมือแก้ไขพันธุกรรมเนี่ยเข้าไปในร่างกายโดยตรงเลย อาจจะผ่านเวกเตอร์อย่างอื่นที่ไม่ใช่เลนติไวรัส เช่น AAV แล้วให้มันไปแก้ไข T เซลล์หรือเซลล์เป้าหมายอื่น ๆ ในร่างกายเลย
เหมือนอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ over the air เลยนะครับ ไม่ต้องเข้าศูนย์
ค่ะ คล้าย ๆ แบบนั้นเลย วิธีนี้ก็จะง่ายกว่า สะดวกกว่า แต่ก็อาจจะควบคุมผลลัพธ์ได้ยากกว่า ex vivo หน่อยค่ะ เพราะมันเกิดขึ้นในร่างกายเราเลย
เข้าใจแล้วครับ ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป ทีนี้นอกจากการโปรแกรมเซลล์แล้ว อีกเรื่องที่แหล่งข้อมูลพูดถึงเยอะก็คือ การใช้ AI หรือ Machine Learning มาช่วยออกแบบ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็สำคัญมาก
เขาเปรียบเหมือนมีสุดยอดผู้ช่วยออกแบบอัจฉริยะเลย
อย่างเช่น ใช้ทำนายผลลัพธ์ของการออกแบบวงจรยีนต่างๆ
คือยังไม่ต้องทดลองจริงก็พอจะรู้ผลคร่าว
ประมาณนั้นค่ะ ช่วยลดเวลาลดค่าใช้จ่ายในการลองผิดลองถูกไปได้เยอะเลย หรือแม้กระทั่งใช้ AI ไปสแกนข้อมูลจีโนมมหาศาล เพื่อค้นหาชิ้นส่วนใหม่ๆ เช่น เซนเซอร์หรือ actuator ทางชีวภาพที่เราอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อน
เหมือนช่วยหาเครื่องมือใหม่ๆ มาให้เราใช้สร้างของ
ใช่ค่ะ หรือเอาไปช่วยปรับปรุงกระบวนการผลิตใน bioreactor ให้ได้ผลผลิตสูงสุดแบบเรียลไทม์เลยก็มีค่ะ
โอ้โห ดูเหมือน AI จะเข้ามาเร่ง speed วงการนี้ได้เยอะเลยนะครับ แต่พอเทคโนโลยีมันไปเร็วขนาดนี้ พลังมันสูงขนาดนี้ เรื่องความปลอดภัยกฎระเบียบก็ต้องเข้มงวดตามไปด้วย แหล่งข้อมูลก็ย้ำเรื่องนี้มาก
แน่นอนค่ะ เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้เลย โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาที่มีชีวิตแบบนี้ การอนุมัติจะต้องผ่านกระบวนการที่เข้มงวดมากๆค่ะ
ครับ มีขั้นตอนอะไรบ้างครับ พอจะเล่าคร่าวๆได้ไหม
ก็จะเริ่มตั้งแต่การทดสอบในห้องปฏิบัติการ ในสัตว์ทดลองก่อนที่เรียกว่า preclinical พอผ่านแล้วก็มาทดลองในมนุษย์ หรือ clinical trials ซึ่งก็มีหลายระยะ ตั้งแต่เฟส1ดูความปลอดภัยในกลุ่มเล็กๆ เฟส 2 ดูประสิทธิภาพเบื้องต้นกับขนาดกลุ่มที่ใหญ่ขึ้น เฟส 3 ยืนยันประสิทธิภาพเทียบกับมาตรฐานเดิมในกลุ่มใหญ่มาก
โอ้โห หลายด่านเลย
ๆ ค่ะ ถ้าผ่านหมดถึงจะได้ Marketing Authorization หรือการอนุญาตให้วางขายได้ แต่ยังไม่จบนะคะ ยังต้องมีการติดตามผลหลังการใช้อีก เรียกว่า post marketing surveillance เพื่อดูความปลอดภัยในระยะยาวด้วยค่ะ
เหมือนเป็นการสอบไล่ที่เข้มข้นมากๆ เพื่อให้มั่นใจจริง
ใช่ค่ะ เพราะมันเกี่ยวกับชีวิตคนโดยตรง
ๆ ครับ นอกเหนือจากกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์แล้ว มันก็ยังมีประเด็นคำถามเชิงจริยธรรมที่ซับซ้อนมากๆตามมาด้วย โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการยืดอายุขัย หรือการจัดการกับความชราที่เราคุยกันเรื่อง Senolytic CART เมื่อกี้
อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยค่ะ ชวนให้คิดหลายมุมมาก อย่างแรกเลยคือเรื่องความเท่าเทียมในการเข้าถึง
ใครจะได้ใช้
ใช่ค่ะ เทคโนโลยีแบบนี้ช่วงแรก ๆ คงแพงมาก มันจะยิ่งไปเพิ่มช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนหรือเปล่า กลายเป็นว่ามีช่องว่างทางชีวภาพเกิดขึ้น
น่าคิดครับ และผลกระทบต่อสังคมโดยรวมล่ะครับ ถ้าคนเราอายุยืนขึ้นมาก
ก็ต้องคิดเรื่องระบบบำนาญทรัพยากรต่างๆ จะเพียงพอไหม โครงสร้างประชากรจะเปลี่ยนไปไหม แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อเรื่องอื่นๆ ยังไงบ้าง
ๆ ครับ แล้วก็มีคำถามสำคัญที่แหล่งข้อมูลตั้งไว้คือ เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน ระหว่างการรักษาโรคที่มากับความแก่ กับการเสริมสมรรถนะ ให้เราอายุยืนกว่าปกติ แข็งแรงกว่าธรรมชาติ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น gray area มากเลย เรากำลังจะแค่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หรือเรากำลังจะอัปเกรดมนุษย์ไปเลย ซึ่งเรื่องพวกนี้สังคมคงต้องมาถกเถียง หาฉันทามติร่วมกันค่ะว่าเราอยากจะไปในทิศทางไหน
เป็นโจทย์ใหญ่จริง ๆ ครับ ที่ต้องคิดควบคู่ไปกับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมที่ ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมากๆนะครับ ของการนำเทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูงมาประยุกต์ใช้จริง ตั้งแต่การสร้างยาที่มีชีวิต การใช้ AI มาช่วยเร่งการออกแบบ ไปจนถึงประเด็นยากๆ อย่างกฎระเบียบและจริยธรรม
ค่ะ เป็นภาพอนาคตที่น่าจับตามองมากๆค่ะ
ครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเรามีเทคโนโลยีอย่าง Senolytic CAR-T ที่สามารถพุ่งเป้าไปจัดการกับเซลล์ชราได้โดยตรงเลยเนี่ย ถ้าให้เลือกจัดการกับแง่มุมแรกของความชราเพียงอย่างเดียว อะไรคือสิ่งที่เราควรจะพิจารณาจัดการก่อนเป็นอันดับแรก แล้วเหตุผลเชิงจริยธรรมเบื้องหลังการเลือกนั้นคืออะไร ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ